เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้วนี้เรากลับมาอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งตัวละครที่ผมเล่นนั่นคือ Thresh นะครับผมเป็นตัวโปรดของผมอีกหนึ่งตัว <laughs> คือจะเอาตรงๆก็คือผมชอบไอ้พวกแชมเปี้ยนที่มี mechanic แบบพวก hook อะที่สามารถดึงศัตรูที่สามารถแบบเป็น mobility นะครับผมก็เลย เอิ่มก็ตัวโปรดผมหมดแหละ <laughs> ฮึบอืม เกี่ยวไส้ เอาเลยเพื่อน เฮ้ย ซาย่าเอ้ยซาย่าถูกไหมวะ ถูกแหละ เพื่อนผมเนี่ย เฮ้ย ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน อย่าเพิ่งห้าวเอาแท็กเลยเพื่อน ไว้ please เอ้า <laughs> ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมก็ไม่เคยดีสักเกมอ่ะ เฮ้ย ซาย่าถอยกันครับ ฮึบ เรียบร้อยหนึ่งศพ เอาโอ้ยเพื่อนผม ผมไม่มีอันตี แย่แล้วคุณผู้ชม โอเคครับผม ผมก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่เกม Thresh ตะกี้ผมได้ เอ เอฟ เค ไปนะครับผม ผม ผม ผมบอกได้ตามตรงคือผมไม่ชอบมากกับการที่ผมแบบ ผมก็ไม่ได้เล่นผิดอะไรของผมนะ ผมก็โดนด่าไง โดนด่าทั้งทีมด้วยซ้ำ <laughs> ผมเลยตัดสินใจ เอ เอฟ เค ตั้งแต่ต้นเกมไปเลยครับคุณผู้ชม ต้องขอโทษนะ แล้วก็อย่าเลียนแบบผมด้วย <laughs> ฮึบ โยย เรียบร้อย โอเค ถอยก่อนเพื่อนถอย อย่าเพิ่งห้าว เราจะเสียเปรียบมันนะ <laughs> เฮ้ย ถอย โอ้โคตรจะสุดยอดเลย ทำไมตัวมันเก่งอย่างวะ <laughs> หิวเนี่ยเอ้ย เอางี้เหรอ เรียบเรียบร้อย หนึ่งศพ เสร็จผม ลาก่อน <laughs> คุ้ม เอ้ย ใครไปนู่นวะ เฮ้ยผมว่า ย้อย เออสวย เออ เออ โอ้ย ได้ไหม เอ้ย อืม สวย ย้อย ฮึบ อืม เรียบร้อย สวย จังหวะนี้คมยิ่งกว่ามีดก็คือแผลผม <laughs> ไม่เห็นเกี่ยวเลย พูดอะไรของผมวะเนี่ย ปึ๊บ เอ้า โห ดึงอะไรสักอย่าง แต่ไม่รู้มันคืออะไร หมดไหมเพื่อน เฮ้ย ต่อย <laughs> หลบไป เจ็ด เราควรจะถอยแล้วเพื่อน กินแล้วหนีกันเถอะเพื่อน อึ๊บ อืม อืมต่อยเรียบร้อยหมดตี้ผมอ้าวเจ็บเหรอ น้อย <laughs> เอามาเลยเพื่อนเออโอ้ยโอ้ยโคตรแรงเอ้ยเพื่อนเก่งจังเลยโอ้โหยกนิ้วให้เลยเพื่อนนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเอาไข่วะ <laughs> ไม่รอดอยู่ดีบายบาย อย่าโกรธกันเลยอึ๊บย้อยอืม เอาไหม เออ เอ้ยสวยโอ้โห ทีมเราค่อนข้างจะเจ๋งนะ ฮึบ ดึง ดึงดึงครับผมดึงใช่ผมดึง เขาไม่กล้าต่อยเข้ามาเขาเข้ามาผมก็จะต่อยเขา กลับบ้านกันเถอะ โย้ย <laughs> ต่อยซ้ำสองเอ้ยอย่าโยนมาทางผมไม่เอาไม่ชอบ ไม่อยากกินตอนนี้แค่นี้ก็คุ้มแล้วผมว่า บาลอนไหม ฮึบดึงเรียบร้อยโดน <laughs> สวยโดนใครก็ไม่รู้เดาเอา ฮึบ โอ้โหผมเกือบจะไปถึงฝันแล้ว ถอยหนึ่งศพครับผมลาก่อน โซลกา <laughs> เอ้าเพื่อนผมก็ไปกับเขาด้วย <laughs> โอ้แย่เลยเพื่อนคุ้มอยู่นะผมว่า ย้อยเอ้าไม่โดนว่ะเพื่อน ว่าแต่ใคร teleport มาวะ เจ็บนิดๆเดียว ฟึบ เรียบร้อยโซลกะ สุดจัดประหลัดบอกขนาดเป็นหลัดลาออกยังต้องกลับมาบอกว่าสุดจัด <laughs> เดี๋ยวใครวะผมไม่ยอม เอาไม่ดันป้อมต่อเพื่อน พาดันป้อมต่อแต่ปล่อยเพื่อนเขาตีกันสองคน <laughs> ปล่อยเขาไปเอ้ยมันเหลือสองคนนี่หว่าเพื่อนเราควรจะถอย <laughs> ก่อนชีวิตเราจะหาไม่ เฮ้ยเราจะตายเรียบร้อยเอาเลยเพื่อน อืมสวยเออเยี่ยมไปเลยจินมาทันทันทันเวลาลิ้นผมพันกันหมดแล้ว ผม <coughs> เอาแล้วครับก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมไม่มี toxic แน่ๆถ้าเกิดไม่ toxic ผมก่อน